วิธีการทำนี่มันต้องกดเหรอครับ
ค่ะต้องกด
สวัสดีครับวันนี้กินกับช่างเปิ้ลนะครับ มาที่ร้านไข่นกกระทานครชุมนะพี่เนาะ
ครับผม
พิกัดอยู่ตรงไหนนะพี่
หน้าดับเพลิงเก่าครับ
พิกัดอยู่ตรงหน้าอาคารดับเพลิงเก่านะครับนี่
ใช่ครับ
น่าทานมากเลยครับพอดีผมผ่านมาเมื่อกี้ มาดูครับนี่อันนี้ไข่อะไรนะพี่
ที่ซาลาเปาครับผม
อ๋อซาลาเปานะครับ อันนี้เป็นซาลาเปา นี่ครับ
ไอ้ไข่นกกระทาครับ
เดี๋ยวผมเอาลองกินหน่อยอันนี้ของผมเนาะ
ครับผม ได้พี่
นี่นะครับไข่นกกระทาไอ้นี่อันนี้อะไรนะซาลาเปาไปเรียกไข่นกกระทาซะแล้วอันนี้เรียกซาลาเปา
ซาลาเปาครับซาลาเปาครับ
อร่อยมากเลยครับซาลาเปา ช่างเปิ้ลกินแล้ว แบงค์ไข่นกกระทามาลองกินหน่อย นี่ครับไข่นกกระทาที่เขากำลังทำอยู่ ร้อนๆ
เริ่ม8 โมงครับ
เริ่มขาย8 โมงปิดกี่โมงครับ
ประมาณเที่ยงถึงบ่ายโมงครับผม
เริ่มขาย8 โมงปิดเที่ยงถึงบ่ายโมงนะครับ
ประมาณนั้นครับผม
พิกัดร้านนะครับหน้า ดับเพลิงเก่านะครับ วิธีการทำนี่มันต้องกดเหรอครับ
ค่ะต้องกด
นานไหมครับเนี่ยทอด
ประมาณ20 นาที
ประมาณ20 นาทีถึงจะได้
ค่ะ
กระทะหนึ่ง
ค่ะ ใช้เวลา
ใช้เวลาหน่อย นี่ครับ โอเคครับ